ก็ย่ากให้พี่น้องปอง n g ไปเด้ออีหยังที่เฮ็ดน้องเฮ็ดพี่ผ่านไปกับขอโทษขอไปนะคะขอโทษที่ห้าอ๋อไมนก็มีมือขี่ผานกันแน่นนล่ะเนาะพี่ธเอาไปใส่ชีวิตเนี่ยสฉมนติงสิงไปอยู่ศาลสมอวันนี้ตาย้จ๋ามื้อนี้อีหล่ากลับมาแล้วเด้อคันไดตรงตรงสามเดี๋ยวรูกซิลล่ำแก้บนถวายเลยนะคะมาขนมไทยบั๋นใหญ่เฮาขอสามแทนโตเด้อปอปอดีข้ออุปบกให้สามยัง ในตัวเดียวกันกันเลยเนาะห้ามักหนึ่งคือการหาหนึ่งคือกาหาหนึ่งสามน้ามค่ะแลบมมาดูเลยไหาามแบบโมมาเลยล่ะบอยงเลยอะหายไปจากแดแพี่น้องหาสามสาดบ่มหาสา กแปลกันไปนะคะแปลงกันเอาใู้บ่มาแปลก็ไ,ไปเอาผูใ้ใดมักกัจังน่ำบ่มักกับพานไปก่อนเด้อถ้าจังสิบ่ได้เขียนให้ได้ขมให้กันนะคะพี่น้องขาวันทีนึงนี่เห็นเป็นตัวไหนโอ้โหว,าวโัานี่พี่หกนี่ยปุ๊บอ่อนไปเลยเลยพี่หกนี่เห็นเป็นตัวไหนคอมเมนต์มาเห็นเป็นอะไรจังงงคอมเมนต์มานึงแช่เป็นสะพานบุญนะคะขอใหายมันๆปังๆสาระัง